你好9月3号星期天สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายนนะคะ วันนี้ค่ะ เอา身体结构ส่วนประกอบของร่างกายมาต่อใน chapter ที่ 11 แล้วนะคะ วันนี้ก็มีคำศัพท์มาฝาก 5 คำเหมือนเดิมค่ะ คำแรกเลยคำว่า ขนรักแร้ค่ะ ขนรักแร้ภาษาจีนว่าอะไรเอ่ย ขนรักแร้ภาษาจีนอ่านว่า เย่เหมา เย่เหมา ye เสียง 4 อ่านว่าเย่ mao เสียง 2 อ่านว่าเหมา อ่านรวมกันว่า เย่เหมา แปลว่า ขนรักแร้โอเคนะคะคำแรกผ่านไปคำที่สองเลยนะคะคำที่สองคำว่า ท้องน้อย ท้องน้อยภาษาจีนเขาเรียกว่าเซี่ย เซี่ยฟู่ปู้เซี่ยฟู่ปู้เซี่ยฟู่ปู้สะกดพินอินว่า xia เสียง 4 อ่านว่าเซี่ย fu เสียง 4 อ่านว่าฟู่ bu เสียง 4 อ่านว่าปู้เซี่ยฟู่ปู้แปลว่าท้องน้อยคำที่สองผ่านไปแล้วนะคะคำที่สามต่อคำว่าอะไรเอ่ย กระดูกสะบัก กระดูกสะบักภาษาจีนเขาเรียกว่าเจียนเจียกู่เจียนเจียกู่สะกดพินยินว่า jian เสียงหนึ่งอ่านว่าเจียน อันนี้คำที่สอง jia เสียงสามอ่านว่าเจีย อันคำที่สามนี้ gu เสียงสามอ่านว่ากู่ จะอ่านว่าเจียนจุเจียนเจียกู่ไม่ได้นะคะ ต้องอ่านว่าเจียนเจียกู่เจียนเจียกู่แปลว่ากระดูกสะบัก กระดูกสะบักเจียนเจียกู่โอเคนะคะคำที่สี่คำว่าลำตัวลำตัวภาษาจีนเรียกว่าชุยกั้นชุยกั้นแปลว่าลำตัว แล้วสะกดยังไงพินอิน สะกดว่า qu เสียงหนึ่งอ่านว่าชุย jan เสียงสี่อ่านว่ากั้น อ่านรวมกันว่าชุยกั้นแปลว่าลำตัวชุยกั้นแปลว่าลำตัวคำที่ห้าคำสุดท้ายที่มาฝากในวันนี้ค่ะคำว่า ท้องส่วนบน ภาษาจีนเรียกว่าช่างฟู่ปู้ช่างฟู่ปู้ช่างพินยินสะกดว่า shang เสียงสี่อ่านว่าช่างฟู่ fu เสียงสี่อ่านว่าฟู่ bu เสียงสี่อ่านว่าปู้ช่างฟู่ปู้แปลว่า ท้องส่วนบน ครบแล้วนะคะ5คำทวนอีกทีนึงนะคะขนรักแร้เรียกว่า เย่เหมา คำที่สอง ท้องน้อยเรียกว่า下腹部 คำที่สามกระดูกสะบักเรียกว่า肩胛骨 คำที่สี่คำว่า ลำตัว เรียกว่า躯干 คำที่ห้าคำสุดท้าย ท้องส่วนบน上腹部 โอเคค่ะวันนี้ก็มาฝาก 5 คำคมนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะไปก่อนค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ใน chapter ที่ 12 นะคะกับส่วนของร่างกายต่อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย